สวัสดีครับ ผม Toze Channel ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดปริวาสราชสงครามหรือว่าวัดปริวาสนะครับ อยู่เขตยานนาวานะครับ ตอนนี้เป็นตอนที่สองนะ ครั้งที่แล้วตอนแรกนี่เวลานี่ค่อนข้างจะกระชับนะครับ วันนี้ครับเต็มเต็ม นะครับ โอ้โห นี่ครับ มี ทรงคล้ายๆแจ็คสเปโร่ด้วยนะครับ อื้อหือ มีแบบ โอ้โห มีแบบ ปูนปั้น ใช่ อยู่ข้างๆกันเลย นะครับ โอ้โห ละเอียดยิบนะครับ แต่ตรงนี้ตำแหน่งเนี้ยเขายังบูรณะอยู่ยังเหมือนกับเข้าไปได้เต็มที่มากไม่ได้ แต่ว่าเราก็พอเห็นลางๆ เพราะว่าเราจะรู้ว่าข้างนอกเป็นยังไง อะไรอย่างงี้ใช่ไหมโอ้โห ใช่ มีอย่างนี้เชกูวาร่าเหรอ เออเออแล้วก็นี้โอ้โหออกแนวคาวบอย นะครับ ใช่ อันนี้ก็มีคนยิงธนูด้วย โอ้โหว่าเขาเรียกว่า เตรียม โก่งคันธนูเต็มที่เลย นะครับ <coughs> ใช่ มุมนี้สวยมากนะ ขอสักหน่อยไหม สวยมากสวยมาก ครับ <coughs> อื้อหือ ใช่ โอเค เสร็จแล้วเดินกลับไปใหม่ เพราะว่า โอ้โห คือแบบเขาเก็บรายละเอียดไว้เยอะมากๆ แล้วก็ด้านบนแบบคุ้นๆนะ โอ้แบบคล้ายๆมาจากซัมจั๋งเลยนะเนี่ย สวยมากดูดิครับ สุดยอดไปเลย นะ อือใช่ โอ้เก็บรายละเอียดดีมากๆ โอ้โห ใช่ สวยมากๆจริงๆนะ แต่ตำแหน่งนี้ยังเหมือนกับยังซ่อมแซมอยู่นะ ได้ได้ โอ้โห ใช่ คราวนี้มาเข้าด้านใน นะครับ มาตามผมมาเลยครับ ใช่ ครั้งที่แล้วครั้งที่แล้วเหมือนกับเราเดินข้ามตรงนี้ไปใช่ไหม เออลืมบอกไปว่ามีพินอคคิโอแล้วก็มีมิกกี้เมาส์ด้วย นะครับ <coughs> เผื่อเผื่อท่านใด อ่ามาเยี่ยมชมแล้วยังหาไม่เจอหรืออะไรอย่างเงี้ยอย่างน้อยๆผมก็ใบ้ให้คุณแล้ว นะครับ ใช่ครับทีนี้ด้านในเนี่ยนะครับ โอ้โห นะ สวยสดงดงามมากๆนะครับ ผมการันตีได้เลยเพราะว่า แค่แค่คุณมองไปทางด้านบนเนี่ย นะคุณก็จะเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนเลยนะครับ โอ้อันนี้ นะ เส้นหรือว่า เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะตำแหน่งหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือจะสวยงามมากๆใช่ๆเส้นนี้ก็สวย อยู่ระหว่างสองนี้ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ โอ้โฮละเอียดกว่ารอบที่แล้วอีกผม เพราะว่า ครั้งที่แล้วเวลาเรามีจำกัดถูกไหมคราวนี้เราอยู่เต็มที่เลย นะครับ ตามสะดวกเลย ใช่แล้วด้านนี้ นะครับ แล้วด้านนั้นก็ไม่ได้แล้วครับเริ่มตันแล้ว นะแต่ก็สวยมากๆเช่นเดียวกัน ใช่ แล้วก็จะมีบุคคลสำคัญของโลก นะครับอย่างที่ผมบอกครับ นอกจาก อัลเบิร์ตไอน์สไตน์ นะครับแล้วยังมีท่านอื่นๆโอ้โห อีกเยอะแยะมากมาย นะครับ <coughs> ก็ ข้อมูลเพิ่มเติมจริงๆแล้วก็คือมีที่บอกไว้แล้วเนอะขออนุญาตเอ่ยชื่อแล้วกันนะครับเป็นศักดิ์สิทธิ์คงกระพันนะ ใช่ใช่ใช่ ผมไม่ได้ไปเลียนแบบเขามาแต่เรื่องของเรื่องคือ อ่า ผมตามรอยเขาต่างหากใช่แต่เพียงแต่ว่า ถ้าข้อมูลเชิงลึกเขาจริงๆเขาจะแบบโหเขาจะละเอียดกว่าผมเยอะมาก อันนี้เหมือนทางญี่ปุ่นถูกไหม โหสวยมาก ใช่ครับ อืมแล้วก็ทางด้านนี้ ใช่ไหมครับอือหือ แล้วก็โอ้โหด้านบน นะสวยๆงามๆตรงตำแหน่งท่านที่สวยมาก ใช่ครับ สวยมากสวยมาก คือแบบศิลปะนี้เขาเก็บรายละเอียดดีมากๆนะ และเรื่องของเรื่องคือมีปลาการ์ตูนด้วยนะครับเนี่ย เนี่ยครับโอ้โห ปลาการ์ตูนเลย ใช่ครับละเอียดมาก นะครับด้านบนนี่โหแบบเหมือนแบบ ทางสไตล์อังกฤษอะไรอย่างนั้นเลยอะ โหสวยจริงๆแล้วมีแบบมีแบบ คิวอะไรนะคิวปิดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเป็นเด็ก กามเทพน้อยอะไรอย่างเงี้ยโอ้โห สวยงามมากๆ อื้อหือ ละเอียดจริงๆครับ เขาเก็บรายละเอียดไว้ได้แบบเยอะมากๆนะซะจนผมแบบโอ้โหต้องค่อยๆดูกันดีๆเลยอะนะ โอ้โห ใช่ ใช่ อื้อหืออย่างนั้นนี่ อืมใช่ครับละเอียดมากครับ ละเอียดมาก ใช่ ย้อนมาทางนี้ ใช่ อื้อหือ โอ้โหละเอียดจริงๆเก็บรายละเอียด ครบสูตรเลย ตรงนั้นนี่แบบโอ้โหแบบ อย่างกันทางรัสเซียเลยนะนั่นนะ โอ้โหแบบละเอียดมากนะครับ มากจริงอ่านี่เจอแล้วครับหมีพู นี่ครับที่ผมแบบตามหาอยู่อยู่ตรงนี้นะครับหมีพูนะครับ อ่าตัว พี เลย นะครับหมีพู นะแล้วก็มีก็มีมังกรมีอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับโอ้โห เขาเรียกว่าจัดเต็ม นะครับ ใช่ใช่ โอ้โห ใช่ สวยมากๆนะ เออ ใช่ใช่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว โอ้ครบรอบเลยนะครับ โอเค ได้ อื้อหือ ทีนี้ออกไปทางด้านนอกกัน นะ เดี๋ยวเราจะมา guideline ตรงจุดที่คุณควรจะ อ่ามา เขาเรียกว่าหาให้เจอ นะครับ ว่าอยู่ตรงไหนกันมั่ง นะครับ ก็เริ่มที่ ตำแหน่ง แรกเลยครับ ตอนที่เข้ามาถึง อ่า ก็จะเป็นพินอคคิโอกับมิกกี้เมาส์ ใช่ไหมครับ <coughs> ตรงนี้ก็สวยนะ ใช่ ใช่ เขาเรียกว่ามันตามร้อยไง ใช่ ใช่ พินอคคิโอกับมิกกี้เมาส์ ใช่ครับ ไปแล้ว แล้วก็ อ่า ยังไม่มีใช่ไหม ยังไม่มี ยังไม่มี อ่า จุดที่สอง นี่ครับ ลูฟี่ของวันพีซ <coughs> ใช่ครับ สองแล้วนะครับ guideline คร่าวๆ แล้วก็ สามครับปิกาจู สี่ครับผู้เฒ่าเต่า นะครับ ห้าครับซูเปอร์แมน โอเค ใช่ จริงๆมีจุดที่แบบ หลบหลบซ่อนๆอีกเยอะมากเลยนะ สนใจจุดไหนที่ดูได้เลยนะ โหแบบคือแบบโอ้โห ผมดูให้เต็มที่เลยแล้วนี่แบบโอ้โหแบบ คือแบบ แบบ เหมือนพญานาคหรืออะไรสักอย่าง คือแบบเหมือนนางเงือกอะไรสักอย่างคือแบบหางยาวมากๆนะครับ ใช่ๆรู้สึกว่าเหมือนยังไม่ครบนะ มันยังขาดอยู่ อันนี้เหรอ อันนี้ไม่แน่นะ ยอดมนุษย์หรือเปล่าครับผมไม่แน่ใจ เก็บไว้ก่อนก็ได้เก็บไว้ก่อนก็ได้ ใช่ก็น่าสนใจอยู่ ใช่ครับ เมื่อกี้อาจจะเดินไวไปหน่อย ใช่ๆมีอีกจุดหนึ่งมีจุดหนึ่ง โอ้โฮเจอหรือยังครับเนี่ย โอ้โฮนี่มาสไตล์แบบอียิปต์เลยนั่นน่ะ เนี่ยอียิปต์เลยอะ ใช่ครับ อ๋ออยู่ตรงนี้นี่เองครับ กัปตันอเมริกาครับผมโอ้โฮเกือบหาไม่เจอ อยู่ตรงนี้แล้ว ยังไงก็ทิ้งลงที่วิ่งท้ายไปที่ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับตำแหน่งนี้เลยแล้วกันนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ Thailand Max ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ